ค่ะก็เดี๋ยวอันนี้เนาะเป็น packaging ตัวสุดท้ายที่ทางร้านเตย BHIP by TAEY เตย BHIP Thailand ขายนะคะ ก็เรามี Product แค่ เจ็ด ตัวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือเจ้าตัว B-GRN นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างนะคะ ก็ DETOX ล้างลำไส้นะคะ DETOX สี่ระบบ ระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะ ระบบตับ ระบบเลือดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ดีมากๆเลย ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายหรือยาระบายนะคะ ไม่ปวดแสบแบบไม่ปวดบิดอะเออเราเวลาคือเข้าห้องน้ำคือเข้าห้องน้ำปกติเนาะ เออเตยเป็นคนที่แบบทานนะเอ่อพวก DETOX มาเยอะมากๆ แล้วคือเรารู้สึกได้เลยว่าแต่ละตัวที่ทานมาเนี่ยเขาจะมีเหมือนส่วนผสมของยาถ่ายยาระบายนะคะทำให้เวลาเราเข้าห้องน้ำทีเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าเลยนะคะ ไม่งั้นแบบไม่ทันนะคะ เออ แล้วมันจะปวดโหปวดแสบปวดไส้แบบโหไส้บิดมากๆนะคะ แต่เจ้าตัวเนี้ยเหมือนเราเข้าห้องน้ำปกติเลยค่ะ เช่นเราทานก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงทำงานแล้วก็วิ่งเออแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำปกติเนาะตัวนี้ก็ชงง่ายๆอย่างที่เรารู้นะคะ พวกตัว detox fiber เนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์เยอะมากๆ แล้วก็มีส่วนผสมของผลส้มแขกนะคะ ใช่ค่ะ ก็ทานกับน้ำประมาณเอ่อร้อยมิลร้อย มล นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วเทเนี่ยคนให้ละลาย แล้วก็รีบทานให้หมดทันที แล้วก็ล้างน้ำเปล่าล้างแก้วตามนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบห้าซอง ก็ทานเจ็ดวันแรกนะคะ แนะนำให้ทานเป็นเจ็ดวันติดกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทานเป็นวันเว้นวัน หรือว่าใครที่แบบไม่ได้เป็นแบบจะ DETOX ล้างลำไส้หรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะวันไหนที่เราทานมื้อหนักทานหมูกระทะบุฟเฟ่มาก็ทานเป็นคืนนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะทานเป็นวันเว้นวันก็ได้เพื่อที่ช่วยแบบปรับ DETOX ล้างลำไส้ให้กลับมาเป็นปกติเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ มันจะส่งผลเสียนะ เพราะว่าเขาร่างกายเรานะคะ จะดูดซึมน้ำอุจจาระมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าน้ำอุจจาระมันสกปรกนะคะ ก็จะส่งผลให้สิวเกิดขึ้นที่ใบหน้าหรือเปล่า มีมีบางส่วนบางคนนะคะ ดูดซึมน้ำอุจจาระมาหล่อเลี้ยงใบหน้าทำให้เกิดสิวที่ใบหน้าได้ และส่งผลต่อกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้านะคะ เพราะว่าเขาดูดซึม ของเสียมาหล่อเลี้ยงร่างกาย มันก็เลยทำให้เราหลายๆคนที่มีปัญหากลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้า อันนี้เตยแนะนำนะคะ แค่เราระบบขับถ่ายเป็นปกติเนี่ย ก็จะหมดปัญหาเรื่องของ กลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้า แล้วก็บางคนที่อาจจะเป็นสิวอยู่อ่ะ อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ค่อยขับถ่ายหรือเปล่า อันนี้ก็แนะนำให้ไปเช็คตัวเองดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพยายามทานน้ำต่อวันให้ได้ประมาณ สองถึงสาม ลิตรอัพนะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้นำน้ำไปใช้แล้วก็ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น จิบทั้งวันนะคะ สิบห้า นาทีจิบหรือแบบครึ่งชั่วโมงจิบเนาะ ไม่ได้ทานปริมาณเยอะเกินนะคะ ไม่งั้นร่างกายก็จะขับออกทันทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จิบบ่อยๆ